สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Sig Sauer P226 นะครับเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกนี่คือกล่องของมันนะครับ Sig Sauer P226 จะมีเขียนอยู่นะครับ แล้วก็มีรูป ตัวปืนนะครับ ตัวนี้ เราน่าจะรู้จักไอ้เจ้าตัว Q1 นะครับ ซึ่งผมก็เคยมี อันนี้คือ Q2 นะครับ แบรนด์เดียวกันนะครับ มันจะเขียนว่า Q2 นะครับ เปิดกล่องมาก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีตัวปืน นะครับ ตัวปืนจะเป็นแบบนี้นะครับ Q2 Q1 เป็นโมเดล Glock 17 นะครับ ส่วน Q2 เป็นโมเดล P226 <laughs> จะติด P320 เท่านั้น ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะมีน้ำมันนิดนึง ผมชโลมน้ำมันไว้หน่อย นะ ตัวนี้นะครับ มี1แมกกาซีน 1 ตัวปืนนะครับ ไม่แถมลูกมานะ เพราะว่าค่ายนี้เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ค้างสไลด์ได้ครับ นะ ค้างสไลด์ได้ นกสามารถสับได้ ใช้นกได้ แล้วก็ ถอดประกอบได้นะครับ โดยบิดตัวนี้ลง ตัวนี้ถอดง่ายนะครับ บิดลงแล้วก็กดออกนะครับ ดันตัวฝั่งนี้ออกนะครับ ดันหมุดออกไป อันดับแรกคือวิธีถ้าเกิดจะถอดนะครับ ทำการขึ้นลำก่อนนะครับ ขึ้นลำ ปรับหมุด ปุ๊บ แล้วก็ดัน มันปรับมาอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเฉียงนิดนึง แล้วก็ดันออก มาให้มันอยู่ล็อกของมันนะครับ ดึงหมุดออกมานะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ทำการกดลั่นไกครับ แล้วก็ดึงออกมา ถ้าเกิดไม่กดลั่นไกตัวนี้มันจะติดอยู่นะครับ สูบ ออกมาก็จะได้เป็น2ท่อนแบบนี้นะครับ เหมือนบีบีกันเลยนะฮะ จะเป็นประมาณนี้ เน้นย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ เวลาถอดถ้าเกิดไม่ กดไกนะครับ มันจะไปเป็นภาระที่ตัวนี้นะครับ เป็นภาระที่แกนตัวนี้ซึ่งเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเกิด เราดัน นะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดไกเนี่ยสปริงมันดันมาเราไป ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นลำนะครับสปริงมันดันมา เราดันอย่างเงี้ย นะครับ มันจะมีแรงต้านเยอะ ซึ่งทำให้ ไอ้เจ้าตัว ขาเนี่ยหักได้นะครับ ตัวนี้ขาเนี่ยหักได้แล้วมันจะไม่มีตัวอะไรล็อกสไลด์นะครับ ผมทำหักมาแล้วก็เลยมาเตือนกันนะครับ ตัวชุดยิงนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถยกออกมาได้เลยนะครับ ยกออกมาได้ ก็ตอกหมุด มันจะมีหมุดนะครับ ตอกหมุดยกออกมาได้เลยนะครับ แต่ข้างหน้ามันไม่ได้ขันน็อตไป มันจะมีตัวขันตรงนี้ แต่ไม่ได้ขันน็อต นะครับ มันก็จะขยับได้นิดนึงนะครับ ระบบปืนก็เหมือนทั่วไปครับ ตัวนี้มีชุด ลูกสูบเป็นโลหะที่ขายนะครับ น่าจะอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งจะทนทานกว่าตัวนี้ แต่ก็อย่าลืมว่า มันก็จะเสียดสีกับเจ้าตัวชุดยิงเหมือนกัน ผมว่ามันก็จะทำให้มันสึกเหมือนกันนั่นแหละครับ ราคามันตอนนี้ราคาขึ้นนะ ตอนที่ผมซื้อราคามันเป็นช่วงที่ราคามันลง ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ มาดูชุดล่างก็อย่างที่เห็นนะครับ เหมือนปืนอัดลมปกติ มี เจ้าตัว 6 P226 นี่เขียนอยู่ P226 แล้วก็ฝั่งนี้เป็น Sig Sauer นะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ชอบก็คือไอ้ตัวหมุดมันเป็นสีเงินอ่ะ มันไม่ค่อยสวยนะ น่าจะต้องรมดำเอา มาดูชุดด้านบนกันบ้างนะครับ ชุดสไลด์ ชุดสไลด์ ตัวนี้ฝั่งนี้จะมี marking ทั้งหมดเลยนะครับ มี marking ของ Marine ด้วยนะครับ ใช้ในกองทัพเรือนะครับสหรัฐ ไม่แน่ใจว่า น่าจะ Navy SEAL หรืออะไร น่าจะประมาณนั้นนะครับ เกี่ยวกับกองทัพเรือเป็นตาสมอ เหมือนเป็นปืน ประจำกายของ ปืนสั้นของ Navy SEAL นะครับ เคยดูหนังไอ้เรื่องSEAL นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี marking Sig Sauer P226 นะครับ แล้วก็ Sig Sauer นะครับ ฝั่งนี้ จะไม่มีอะไรเลยโล้นๆ จะมีแค่เจ้าตัวตรง ฝั่งช่องคัดปลอกนะครับ จะมี9 Parabellum นะครับ9x19 Parabellum นะครับ ด้านหน้า มี guide rod นะครับ guide rod มีสปริง guide rod นะครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบนะครับ แล้วก็สปริง ตัวนี้ผมทำการแต้มศูนย์ ไว้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมแต้มศูนย์เรืองแสงไว้นะครับ มันจะเล็งง่ายขึ้นด้วย แล้วก็จะเรืองแสงได้ ประกอบกับทำได้ง่ายๆครับ ก็สไลด์กลับไปเลย แต่แนะนำนะครับ ปืนพวกนี้อย่าไปถอดมันเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรครับ ใส่เข้ามาแล้วก็ดึงขึ้นสไลด์ไว้นะครับ แล้วก็นำตัวหมุดใส่เข้าไป ก็ได้กลับที่เดิมนะครับ โอเค จะเป็นประมาณนี้ครับ Sig Sauer P226 นะครับ จะมีเจ้าตัว serial number ตรงนี้นะครับ serial number มองไม่ค่อยเห็นนะ แม็กตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวแมกกาซีนเป็นแบบนี้นะครับ แมกกาซีนก็ถ่วงมาเหมือนกัน แม็กหนาดีนะ ผมชอบ แม็กหนาดี บรรจุ จำไม่ได้ประมาณ 10 กว่านัดอะ ประมาณนั้นอะ ตัวนี้ก็ เวลายิงนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แต่ตัวเนี้ยปุ่มปลดสไลด์ค่อนข้างแข็งนะ แข็งมากเลยนะ เนี่ย แข็งจริงๆนะ มันต้องแบบว่าออกแรงอะ ถ้าเกิดผมถนัดซ้าย เดี๋ยวลองดู ถ้าเกิดถนัดขวา แข็งครับ แข็ง ตัวนี้มันจะเป็น แต่ไกตัวนี้ค่อนข้างดีมาก ผมชอบ ฟีลลิ่ง มันจะเป็นเวลาเรากดลากไกนะครับ ตัวนกสับจะทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวลองกดลากมา ตัวนี้มันยิงบ่อยแล้ว มันเริ่มลื่นแล้ว แต่ตอนแรกคือเวลาลั่นไกมันจะเป็นนกมันจะทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวดู อันนี้เหมือนมัน เดี๋ยว เหมือนตอนนี้มันทุกอย่างมันลื่นไปแล้ว เพราะยิงมาก็เยอะละ เหมือนมันก็เลยจะไม่ไอ้นี่ ตัวนี้ก็สมจริงนะครับ ด้วยความที่ผมแต้มศูนย์ไว้ก็จะสามารถที่จะจุดจับเป้าได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นศูนย์แบบเรืองแสงนะครับ นะครับ ตัวนี้ใส่แม็กแล้วก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีราง Picatinny นะครับ ตรงนี้ สำหรับติดไฟฉายนะครับเลเซอร์ ซึ่ง ตัวนี้ SureFire X 300ติดแล้วไม่ค่อยจะสวยนะ ต้องหา ไฟฉายที่มัน เท่านี้ถึงจะสวย แบบว่า สั้นๆไม่ได้ยื่นออกมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sig Sauer P226 นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ